สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูหมูผัดน้ำพริกมะขามนะคะ น้ำพริกมะขามเป็นเมนูดั้งเดิม เป็นอาหารไทยๆที่มีมาแต่โบราณแล้วค่ะ แต่ในปัจจุบันได้มีการนำมาดัดแปลงเป็นแบบเมนูผัดใส่เนื้อสัตว์หลายๆอย่างแล้วแต่ชอบ บางคนก็ใส่กุ้งสับหรือหมูสับหรือไก่ก็ได้ค่ะ แต่วันนี้แอดมินจะมาทำเป็นใส่หมูสับนะคะ เป็นหมูผัดน้ำพริกมะขามค่ะ ส่วนประกอบของน้ำพริกก็จะมีมะขามอ่อน กระเทียม กะปิ พริกขี้หนู น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็มีหมูสับเตรียมเอาไว้สำหรับผัดกับน้ำพริกค่ะ เริ่มจากตำส่วนผสมของน้ำพริกให้ละเอียด แนะนำให้ตำมะขามก่อนนะคะ จะได้ตำง่าย ตำน้ำพริกละเอียดดีแล้วก็นำไปผัดค่ะ ใส่น้ำมันให้ร้อน ใส่น้ำพริกมะขามที่ทำไว้ลงไป ผัดจนเข้าเนื้อกันดีค่ะ เติมน้ำตาลมะพร้าวลงไปและน้ำปลา ผัดให้เข้ากัน รสชาติก็จะเป็นสามรสค่ะ เปรี้ยวหวานเค็ม รสจะกลมกล่อมกำลังดี เติมตามที่ชอบเลยนะคะ บางคนชอบหวาน บางคนชอบเค็ม เลยไม่ ไม่ได้พูดถึงสัดส่วนที่ใส่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ หมูผัดน้ำพริกมะขาม ทานกับผักสด ข้าวสวยร้อนๆ มีเพิ่มไข่ต้มสักใบ สุดยอดเมนูแล้วค่ะ ลองไปทำดูกันนะคะ แล้วจะติดใจเมนูนี้แน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ